ค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันเช่นเดิมนะพี่นะ98นะคะพี่ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะ จ้ะพี่มาชมองค์แรกกันก่อนเลยนะคะพี่องค์แรกนะองค์แรกนะคะพี่หาเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะขนาดแบบนี้ขนาดเดี๋ยวนัดวัดให้นะจ๊ะพี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะนี่จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ มียันอยู่หนึ่งแผ่นแบบนี้นะคะพี่เห็นไหมเนี่ยแบบนี้เลยนี่จ้ะนัดวัดขนาดให้นะคะพี่ตรงนี้นะคะพี่จะมีแผ่นทองแปะไว้นะคะพี่โอ้ยพูดไม่ชัดเลยนี่จ้ะนี่2515เขามีปีบอกนะจ๊ะพี่มีปีบอกนะชัดเจนเลยเนี่ยสวยดีนะคะพี่เรียกใหม่เป็นปี15นะคะ แป๊บหนึ่ง วัดขนาดนะคะพี่ ขนาดขององค์พระนะคะ แป๊บนึงนะจ๊ะ องค์พระอยู่ที่5นิ้วนี่จ้ะพี่5นิ้วนะจ๊ะที่พี่เห็นเลยความสูงขององค์พระนะจ๊ะอยู่ที่7นิ้วจ้ะ1,500นะคะพี่ค่ะ1,500ค่าจัดส่งปลายทางองค์ไม่ใหญ่มากนะพี่นะเอา50 บาทพอนะจ๊ะ จ้ะ นี่นะคะสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่เป็นปี15นะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยเก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ1,500ค่าจัดส่งปลายทางที่50ภาพไม่ชัดเจนยังไงสามารถขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะหรือโทรมาสอบถามนะคะพี่ 062-617-2609นะคะพี่ขาจ้าถ้าเป็นสีทองทองเนี่ยพี่ไฟจะวิ่งแบบนี้เลย ต่อมานะคะพี่เป็นขอระงับช้างนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นขอระงับช้างหัวเป็นทองเหลืองแบบนี้นะคะพี่ นี่จ้ะ ตัวระงับเนี่ยค่ะลักษณะเหมือนทองเหลืองเนาะพี่เนาะเป็นแบบนี้จ้ะมีความยาวนะจ๊ะพี่มีความยาวถึง แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ความยาวถึง12นิ้วเลยค่ะพี่12นิ้วนะคะ12ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะพี่หัวหุ้มตรงนี้จะเป็นทองเหลืองเหมือนกันนะคะพี่ขอระงับนะคะพี่นี่จ้าราคาเบาๆพี่เอา900พอนะจ๊ะ900นะคะพี่ขาพี่ท่านใดชื่นชอบนะทักได้เลยต่อมานะคะเป็นมี่นะคะพี่เป็นทองเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะ ใช้พี่ชมใกล้ๆนะคะพี่นี่ เป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะพี่ จะมีปฏิกิริยากับแสงไฟเลยค่ะพี่หลอดไฟเลยนะคะพี่ นี่จ้าเป็นหัวพญานาคแบบนี้นะคะพี่ หัวพญานาคนะคะพี่ ลายสวยๆแบบนี้เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ้ะ900 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า900 บาทเช่นกันนะจ๊ะต่อมานะคะพี่มาชมพระติด รางวัลนะคะพี่เป็นของเก่านะพี่นะ ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ ชุดนี้นะคะ มีด้วยกันถึง4องค์นะพี่เดี๋ยวชมทีละองค์นะคะพี่ขา นี่จ้ะเป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพงก่อนนะคะพี่ ติดโบแดงนะคะพี่รางวัลที่1เนาะนี่จ้ะ เป็นของหลวงพ่อไปนะคะพี่ขา นี่จ้ะ นี่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่นะชื่อตามนี้เลยปี34นะคะพี่นี่วันอาทิตย์นะคะ ประกวดปี34นะพี่นะนี่ number นะ268092นะคะพี่092เป็นใบรุ่นเก่านะพี่เนาะจะใบใหญ่ๆแบบนี้อันนี้เป็นหลวงพ่อไปนะคะพี่นะจะให้ชมองค์พระนะจ๊ะองค์พระนะคะสำหรับหลวงพ่อไปนะพี่นะ นี่จ้ะ092นะจ๊ะพี่ของเก่านะพี่เนาะนี่จะให้พี่ชมใกล้ๆนะคะเดี๋ยวซูมให้พี่ชมนะเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ จ้ะพี่นี่เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ภาพไม่ชัดเจนยังไงหรือว่ายังไงนะมันมืดไปหรือไงพี่ขอเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะนี่ค่ะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่ นะคะพี่มาพร้อมใบนะคะ900 บาทนะองค์ที่1เป็นหลวงพ่อไปนะพี่นะองค์ที่2นะพี่นะนี่เป็นปิดตา หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะพี่นะเนื้อชินนะพี่อ่านตามเขาเลยนะคะ นี่ค่ะวันที่27นะพี่ปี34นี่ 380912นะคะพี่นะให้ชมนะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะคะพี่หาแป๊บนึงนะคะพี่เป็นเนื้อชินพี่ เนื้อชินนะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะ จ้ะพี่องค์นี้จ้ะนี่จ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ นี่นะจ๊ะจ้ะ หน้ากล่องนะพี่นะ380912เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่วัดโคนอนนะเป็นเนื้อชินนะพี่เก่าๆแบบนี้เลย จ้ะพี่ท่านใดชื่นชอบนะคะพระติดรางวัลที่1เนาะจ้ะนัดเหมามาได้มาแบบนี้นะคะพี่จ้ะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ภาพไม่ชัดเจนยังไงหรือว่ามันเร็วไปพี่สามารถทักหานัดได้นะคะพี่หานี่จ้า900เช่นกันนะจ๊ะพี่มีถึง4องค์นะพี่ใจเย็นๆนะนัดจะไล่ไปทีละองค์ องค์ที่2นะคะพี่เป็นปิดตาหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดนะคะพี่วัดทุ่งผักกูดนะคะพี่นี่ปิดตาหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดนะคะพี่ นี่จ้าแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้า นี่นะจ๊ะเป็นเนื้อนี้นะจ๊ะนี่จ้ะเป็นเนื้อชินเช่นกันนะจ๊ะพี่เป็นเนื้อชินเช่นกันนะคะ number นี่จ้ะพี่ number นะ199นะคะพี่199นะคะพี่นี่199นะคะพี่เดี๋ยวซูมพี่เห็นชัดๆนะคะนี่ค่ะเป็นปิดตา เนื้อชินนะพี่นะนี่ ภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาจ้ะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะจ้ะ900 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่900 บาทเช่นกัน ต่อมานะจ๊ะพี่ เป็นนี่จ้าขุนแผนทรงพลเล็กนะคะพี่ ขุนแผนทรงพลเล็กนะคะ เป็นพระเนื้อชินเช่นกันจ้ะพี่ นี่จ้านี่ขุนแผนทรงพลเล็กนะคะพี่สวยงามเช่นกันนะจ๊ะ จ้าพี่นี่จ้ะ นะคะเป็นเนื้อชินนะคะพี่หาเนื้อชิน เดี๋ยวพี่ชมองค์พระนะ949นะคะพี่หน้ากล่องจะมี number เป็น949ต้องตรงกันนะพี่นะนี่จ้า พี่ชมใกล้ๆนะคะนี่จ้ะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ด้านข้างนะ เก่าหน่อยนะพี่นะเป็นของเก่าได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้า จ้ะ900 บาทเช่นกันนะคะพี่900 บาทเช่นกันภาพไม่ชัดเจนพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ900 บาทเช่นกันต่อมานะคะพี่มาชมโปรโมชั่นองค์ละ300คู่ละ500นะคะพี่เริ่มที่องค์แรกก่อนเลย องค์แรกนะคะพี่เป็นพระซุ้มกอเนื้อชินนะคะพี่องค์ละ300นะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะ จ้ะพี่นี่องค์ละ300 บาทคู่ละ500องค์แรกเป็นพระซุ้มกอเนื้อชินนะคะพี่ขานี่จ้า300 บาทจ้าองค์ที่2นะคะพี่องค์ที่2เป็นนี่จ้ะ ใบเสมาพระพุทธชินราชนะคะพี่ขาเป็นเนื้อชินเช่นกันนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่อันนี้ขนาดองค์จริงนะจ๊ะพี่ จ้ะ ค่ะ300 บาทนะคะพี่300 บาทนะต่อมานะคะพี่เป็นพระมเหสวนนะคะพี่พระมเหสวนเนื้อชินเช่นกันนะคะพี่ขานี่จ้ะ พระมเหสวนนะคะจ้ะพี่300เช่นกันนะคะพี่สามารถจับคู่ได้นะคู่ละ500จ้ะค่าจัดส่งปลายทาง50โอนเงินสดส่งฟรีนะจ๊ะพี่นี่จ้ะเป็นพระมเหสวนนะต่อมานะจ๊ะพี่เป็น หลวงพ่อทาค่ะพี่ขาอันนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยเลยนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ขา แป๊บนึงนะคะถ้าภาพไม่ชัดเจนพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมจากนัดได้นะคะฝากเบอร์โทรอีกครั้งนะพี่นะ062-617-2609นะคะพี่ จ้าโทรมาสอบถามได้เลยนะจ๊ะนี่จ้าจ๊ะ300จ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ หลวงพ่อเงินเนื้อเขียวๆอมเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ซูมให้พี่เห็นชัดๆนะคะพี่ขานี่พิมพ์ขี้ตานะคะพี่ขา จ้าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่300เช่นกันจ้า300 บาทนะจ๊ะพี่300 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่มาชมพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ องค์ที่1นะคะพี่เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งจ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ องค์นี้นะคะพี่300 บาทนะคะองค์ที่1นะคะ องค์ที่2นะคะ องค์ที่2นะคะพี่ ภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่ขอเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะนี่องค์ที่2นะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ จ้า300 บาทเช่นกันนะคะพี่300 บาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่องค์ที่3นะคะ นี่จ้าเป็นเนื้อแบบนี้นะคะพี่ ซูมให้พี่เห็นใกล้ๆนะคะ ด้านข้างนะคะพี่ นี่จ้า300 บาทเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะพี่ นี่จ้ะหลวงพ่อไปนะคะพี่ หลวงพ่อไปนะคะพี่นี่จ้ะ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะพี่เนาะนี่เลี่ยมมาเรียบร้อยเลยขึ้นคอได้เลยนะคะพี่300 บาทนะจ๊ะ ต่อมาอีกองค์หนึ่งนะคะพี่เป็นเหรียญ นี่จ้าหลวงปู่ทวดจ้ะพี่เม็ดแตงนะจ๊ะพี่มีแตงหลวงปู่ทวดเนาะด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะคะพี่ค่ะแบบนี้เลย300 บาทเช่นกันนะคะพี่300 บาทนะจ๊ะจ้ะ ต่อมาเป็นกะลาตาเดียวนะคะพี่หาแกะเป็นราหูอมจันทร์แบบนี้นะคะ นี่จ้ะเป็นของเก่าได้มาแบบนี้เลยด้านหลังมีรอยจานอยู่นะจ๊ะพี่นี่จ้ะ เลี่ยมพลาสติกไฟๆแบบนี้นะคะพี่300 บาทนะคะ ต่อมานะคะพี่องค์ต่อไปนะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะพี่ หลวงพ่อแก้วนะคะพี่รักสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ300 บาทนะคะพี่300 บาทนะคะฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกดติดตามให้นัดหน่อยนะคะพี่คนติดตามยังน้อยมากเลยต่อมามาชมพระซุ้มกอนะพี่นะซุ้มกอเป็นเนื้อ นี่จ้ะ เป็นเนื้อผงนะพี่นะนี่ ด้านข้างเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะจ๊ะมี2องค์นะพี่นะอันนี้องค์ที่1นะที่เป็นเนื้อผงนะองค์ที่1นะคะ จ้าเดี๋ยวชมองค์ที่2นะจ๊ะต่อมาองค์ที่2นะคะพี่ นี่จ้าองค์ที่2นะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะอันนี้องค์ที่2นะคะพี่หาองค์ที่2นะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ อันนี้เป็นเนื้อสบู่เลือดนะคะพี่ออกสีแดงๆแบบนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะสบู่เลือดนะคะพี่จากพี่องค์นี้นะคะ300 บาทเช่นกันจ้า ต่อมานะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่แต่เป็นออกเนื้อสีดำๆนะพี่น้องมีตรงนี้จ้ะพี่แบบนี้97นะคะพี่ จ้ะพี่รับองค์ไหนพี่บอกนะจ๊ะเป็นสบู่เลือดหรือว่าเป็นองค์สีดำนะพี่นะจ้ะ300 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เป็นพระ หลวงพ่อปานพี่นี่ ขี่ครุฑนะคะพี่นั่งบนครุฑนะคะพี่อะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ นี่จ้ะพี่300 บาทจ้าพี่จ๋า300 บาทอีกองค์หนึ่งนะจ๊ะมี2องค์นะนี่องค์ที่1องค์ที่2พี่รับองค์ไหนพี่บอกได้เลยนะจ๊ะ ด้านข้างนะคะด้านหลัง ด้านข้างอีกข้างใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ ของเก่าอ่ะพี่ได้มาแบบนี้มีริ้วรอยตามกาลเวลา ต่อมานะคะพี่ เป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ300 บาทเช่นกันนะคะพี่300 บาทนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมต่อมานะคะพี่มาชมโปรโมชั่นองค์ละ600นะคะพี่เริ่มที่องค์แรกก่อนเป็นขุนแผนหลวงพ่อเป่งนะคะพี่ นี่จ้ามีตะกรุด1ดอกนะคะตรงนี้มีตะกรุดนะพี่นะหลวงพ่อเป่งนะพี่นะแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นคอได้เลยมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ600 บาทจ้าคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่คุณแม่ชีบุญเรือนนะคะ จ้ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ จ้าพี่600 บาทนะคะ600 บาทนะจ๊ะพี่ต่อมานะคะเป็นพระรอดค่ะ พระรอดนะคะพี่ นี่จ้าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยสำหรับพระรอดนะ600 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงปู่ดูนะคะพี่หา หลวงปู่ดูนะพี่เนาะนี่เก่าๆแบบนี้จ้ะขึ้นคอได้เลยเป็นหลวงปู่ดูนะคะ ค่ะ600 บาทนะจ๊ะพี่องค์นี้600 บาทนะ ต่อมานะจ๊ะพี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นะทาก่อน นี่จ้ะพี่เป็นหลวงพ่อจาด หล่อโบราณหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะพี่ จ้ะพี่สำหรับหลวงพ่อจาดนะจ๊ะ จ้ะ600 บาทเช่นกันนะคะพี่600 บาทเช่นกันใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะพี่หาแบบนี้นะ600 บาทนะจ๊ะต่อมานะคะเป็นปิดตานะคะพี่ ปิดตาเก่าๆแบบนี้เลยหลวงปู่นาคนะคะพี่วัดห้วยจระเข้เป็นเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ จ้ะ600 บาทเช่นกันจ้าพี่จ๋า600 บาทนะคะ ต่อมานะคะพี่เป็นสังกระจายนะคะพี่พระสังกระจายออกวัดสุทัศน์นะคะพี่นี่จ้ะเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ600 บาทเช่นกันนะคะพี่เป็นของเก่าได้มาแบบนี้เลย600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทค่ะต่อมานะคะมาชมโปรโมชั่นองค์ละ700นะพี่นะ เริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยพี่ งาแกะสิงหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมแดงนะคะ นี่นะจ๊ะเลี่ยมแดงนะ700 บาทจ้า นะจ๊ะ ตามด้วยนี่จ้ะพี่ นี่จ้า หลวงพ่อน้อยนะคะพี่นี่เป็นแบบนี้นะคะหลวงพ่อน้อยนะคะพี่700 บาทจ้านะจ๊ะหลวงพ่อน้อย ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อหน่ายนะคะพี่เป็นจิ้งจกนะคะพี่ จิ้งจกนี่มีด้วยกันถึง3หัวเลยนะคะพี่หา เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่จ้า700 บาทนะจ๊ะสำหรับจิ้งจกนะ700 บาทจ้า ต่อมานะคะเป็นพระพิฆเนศค่ะพี่หาพระพิฆเนศเนาะ พระพิฆเนศ จ้ะพี่ พระพิฆเนศนี่ แกะลายมาสวยงามมากนะคะพี่นี่จ้า700 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่สำหรับพระพิฆเนศนะ700 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ มาชมขุนแผนพี่พระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะผงพายนะคะพี่ค่ะ นี่ มีตะกรุดมหาปราบ2 ดอกนะคะพี่ จ้าเก่าๆแบบนี้เลย700 บาทเช่นกันนะคะพี่700 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่มาชมเหรียญ หลวงพ่อสดนะคะพี่วัดปากน้ำนะพี่เนาะนี่ เลี่ยมมาเรียบร้อยเลยขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่ ภาษีเจริญนะคะพี่เหรียญนี้นะคะ700จ้า ต่อมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ วัดระฆังนะคะพี่หาเก่าๆแบบนี้เลย เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วเช่นกัน700จ้าพี่จ๋าขึ้นคอเลย700นะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่ เป็นหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนนะคะพี่ด้านหลังเป็นเจดีย์นครศรีธรรมราชแบบนี้นะคะพี่ ปี09นะคะพุทธซ้อนปี09นะคะพี่นี่จ้ะเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่700เช่นกันจ้า700 บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ หลวงปู่ทวดนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดด้านหลังมีอาจารย์ทิมนะคะพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ700 บาทนะคะพี่700 บาทนะคะจ้ะ สวยๆแบบนี้นะคะ700จ้า ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะพี่นะเป็นเหรียญทองแดงนะพี่นะนี่ จะให้พี่ชมชัดๆเหรียญนี้สวยพี่นี่ เป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่หาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อกั่นวัดพญานะคะพี่ จ้ะ700 บาทเช่นกันนะคะพี่700 บาทเช่นกัน ต่อมานะคะเราไปดูพระเลี่ยมเงินกันนะพี่นะ EP นี้มี2 องค์นะ หลวงพ่อเงินองค์นี้สวยมากเลยพี่นี่ สวยสดงดงามเลยนะคะพี่เลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะนี่สวยมากเลยองค์นี้นะคะพี่ 1,800 นะคะพี่สำหรับหลวงพ่อเงินนะคะเลี่ยมเงินมานะคะพิมพ์นิยมนะพี่นะนี่สวยมากพี่ 1,800 นะเลี่ยมเงินนะคะพี่ต่อมานะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ด้านหลังมีเส้นคอ3 ขีดด้วยสวยตามตำราเลยนะจ๊ะองค์นี้นะพี่นะนี่ สวยงามมากเลยเลี่ยมเงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ค่ะ 1,800 เช่นกันนะคะพี่ 1,800 เช่นกัน ต่อมานะคะพี่มาชมเหรียญทองเนาะนะติดมามี2 องค์นะคะพี่เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่เลี่ยมทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ด้านข้างมีพัดยศนะคะพี่นี่ครบรอบ88 ปีนะคะพี่ นี่ขึ้น9ค่ำด้วยเลขมงคลหมดเลยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะพี่ หลวงปู่โต๊ะเหรียญนี้เลี่ยมทองนะ12,000นะจ๊ะ12,000นะประกันทองนะคะพี่เป็นทองแท้นะประกันทองให้เลยไม่ต้องกังวลนะพี่นะซื้อทองเราต้องจำนำได้ขายได้นะจ๊ะต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา หลวงปู่ทวดนะคะพี่สวยเช่นกันจ้ะพี่นี่ เป็นเลี่ยมทองเช่นกันนะคะพี่12,000นะจ๊ะ12,000ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะจ๊ะนี่จ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ12,000สำหรับ EP นี้นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกดติดตามให้นัดด้วยนะคะพี่ EP นี้นะต้องขอกราบขอบคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบนะพี่นะชอบรายการไหนต่อรองมาได้นะคะพี่ค่ะสวัสดีนะคะ